นี่ครับ ถางหญ้านะครับ ถางเอานะครับขอบสาครับ ขั้นคู่ขอบสาครับต้องใส่มีดถางเอาครับ ใส่เกลียวถางเอาครับ ว่า ขอบสานี่ ปลูกต้นไม้ไว้หลายครับ ถ้าใส่เครื่องตัดก็ อาจจะ โดนต้นไม้ได้นะครับ เลยต้องใส่เกลียวคอยถางไปครับ นี่ครับกระถางได้เยอะแล้วครับ ประมาณนี้แหละครับ โอ้ปลากระติดครับโอ้ยมาเบิ่งครับยังติดครับนี่ ใส่เอาเขียดใส่เงี้ยใส่เบ็ดปลาไว้นะครับ บักสิงไงนะครับนี่ครับ ติดเบ็ดผมครับ เอาจังไดดีแล้วครับบาดนี้ พี่น้องเอาจังไดดีแล้วครับ ติดแล้วครับหมันแล้วครับ ใหญ่ยาวแล้วครับ โอ้หลุดครับหลุด หลุดแล้วครับ งูติดเบ็ดครับ ครับเอาเงี้ยเขียดใส่ครับ งูติดเบ็ด โอ้น่าสิเป็นงูสิงนะครับงูน้ำโตใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวใส่ไปอีกครับเดี๋ยวก็มากินอีกครับ โอ้ว่าเสียวขึ้นมาให้เบิ้งนะครับเมื่อกี้นี่ ใส่เอาปลาคอใหญ่ ถืองูครับ นี่นะครับมาหาทางหญ้าแถวนี้แหละครับนี่ ทางออกจากต้นไม้ครับต้นไม้กำลังโต ใส่เครื่องตัดก็อันตรายครับ อาจจะตัดโดนต้นไม้ได้ครับ เพราะต้นไม้แถวนี้ปลูกไว้ ที่ยิบเลยครับ นี่ครับ คอยทางไปแล้วครับ นี่ครับหลังหนึ่งก็ ยังบ่ถูกนะครับ ใส่ไว้แต่มือบ้านขึ้นนะครับ นี่นะครับกระถางแหวงสิแล้วครับครับเดี๋ยวก็แปลนครับ ถางง่ายครับมี ติ๊กต็อก นะครับ สั่งมาจาก ติ๊กต็อก เกียวนี่ครับ ครับ ถางแหวงสิแล้วครับ ถางขึ้นไปนี่ก็ แป๊บเดียวนะครับนี่ นี่ครับ ถางขึ้นไป ถางลูบไปสิครับ แต่ว่าระวังข้างบนจะมีต้นไม้นะครับ นี่ครับข้างบนนี่จะมีต้นไม้นะครับข้างบนต้องค่อยๆครับ นี่ครับถางมาประมาณนี้นะครับ